ตี 1:23นะผมติดอยู่ตรงนี้ตั้งแต่5 ทุ่มแล้วนะครับก็ขยับไปเรื่อยๆเลย นะ แต่ก็อย่างเงี้ยนิ่งๆแบบนี้เลย โอ้ย นะก็ขยับไปทีละหน่อยแค่นี้นะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสตอนนี้มันตี 1มันก็จะเป็นวันพฤหัส ที่10 ตุลานะครับเป็นวันพฤหัสที่10 ตุลานะเพื่อน พระราม2ช่วงที่จะถึงบ้านแพ้วนะครับขยับนิดเดียว ขยับนิดเดียวเดี๋ยวก็นิ่งอีกเพราะว่าเรานิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะ จริงๆมันก็ไม่ใช่วันแรกนะที่เป็นอย่างนี้ใครที่วิ่งเส้นพระราม2ขาเข้าขาออกก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ บ่อยๆนะเพื่อนๆนะ วันนี้ผม เดินทางวันพุธที่9ตอนนี้ก็พฤหัสที่10แล้วเนาะเดินทาง ตุลา10 ตุลาเดินทางไปภูเก็ตนะครับก็ไม่ได้ออกต่างจังหวัดนานแล้วเป็นเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ล่าสุดก็คือไปน่าจะไม่ผิดก็จะไปสงขลานะ เมื่อ2 เดือนที่แล้วมั้งตอนนี้ก็จะไป ภูเก็ตนะครับแล้วก็ได้งานจากผู้หลักผู้ใหญ่แถวลาดกระบังนะครับราคาก็ไม่ค่อยสวยแต่ก็ ไม่ไปก็คนอื่นก็ไปนะก็ไปดีกว่านะครับดีกว่าอยู่เฉยๆเพราะว่า เถ้าแก่น้อยที่มารุ่นเดียวกันเนี่ยก็ถือว่า เกม จบเกมไปหลายคนแล้วนะครับผมก็โอ้โหอยู่ยากนะครับเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะ ก็ตอนนี้นะครับกำลังเดินทางออกเส้นพระราม2ก็มาเจอแบบเนี้ยติดอย่างเงี้ยทุกวันนะผมมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปราชบุรีอ่ะ ก็ทำอะไรกันไม่รู้เขาก็ปิด เขาปิดนะก็ไม่รู้เขาทำอะไรกันปิดเขาแบบ เขาผมขอพูดแบบแทนตัวแทนเลยแล้วกันแบบว่าไม่สนใจรถวิ่งเลยนะครับปิดคือปิดยังไงก็ได้ให้รถมันพอขึ้นตัวไปได้นะนี่ปิดแบบว่าเบ็ดปิด โอ้โหเอาเป็นเอาตายอย่างเมื่อกี้เนี่ยขึ้นกาญจนาลงมานี่เลี้ยวมาพระราม2สมุทรสาครไม่ได้นะ ต้องวิ่งไปบางแคแล้วผมก็เลี้ยวเข้าตรงเอกชัยบางบอนพอเลี้ยวเข้าตรงเอกชัยบางบอน มาโผล่เส้นพระราม2ก็วนสะพานไม่ได้อีกต้องออกซ้ายเข้ากรุงเทพอีกแล้วค่อยไปกลับรถ โอ้โห อะไรแต่มันไม่คุยกันก่อนจะปิดตรงนู้นตรงนี้นะครับ จะพูดจริงนะฮะก็คือ ค่อนข้างโมโหแล้วก็ติดอยู่นานมากเลยออกมาจากบ้านตั้งแต่ 3-4 ทุ่มนะ ตี 1 ตี 2แล้วยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ ไม่ต้องไปไหนกันพอดีนะ ก็ หลายครั้งนะที่ติดวันนั้นผมมาบ้านแพ้วก็แถวๆนี้แหละก่อนที่จะกลับรถใต้สะพานบ้านแพ้วก็ ฝนตกก็น้ำท่วมอีกนะครับเนื่องจากก่อสร้างน้ำท่วมโอ้โห มิดตาไฟหน้าเลยนะครับทะเบียนผมงอขึ้นเลยนะ แล้วก็อีกคันหนึ่ง36นะครับเป็นรถของ บริษัทเอสก็ ใบพัดไปตีกิ่งไม้เรือสักอย่างเนี่ยหม้อน้ำแตกอีกนะครับ ก็ถือว่า นานเลยเนี่ยแล้วก็ปัญหาเนี่ยแล้วเวลาวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วช่วงน้ำขึ้นนี่ก็คือน้ำท่วมเลยนะครับ น้ำท่วมเลยนี่เป็นเส้นพระราม2คือ จะสิบอกจังไหนตอนนี้ข้างหน้านี่คือมันจะเป็นช่วงที่จะเข้าบ้านแพ้วนะครับตอนนี้มันจะไม่มีสะพานที่ก่อสร้างอะไรนะจะมีพวกตอหม้ออะไรเงี้ย แล้วก็ปัญหาอย่างที่เขาบอกว่าปัญหาถนนพระราม2เนี่ยแบบ มันยาวนานเนาะมันยาวนานตั้งแต่ถ้าเป็นเคยมี ยูทูบเบอร์หรือ กลุ่มคนคนหนึ่งอ่ะที่เขาเซลอ่ะเนาะตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกนะอันนี้ก็น่าจะจริงมันเรื่องจริงของเขาอ่ะนะ7ชัวโคตรอะไรที่เขาว่ากันนะ รถติดนะเพื่อนรถติดนะครับก็สภาพประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหกระดึบกระดึบแล้วก็ติดนิ่งกระดึบกระดึบแล้วก็ติดนิ่ง GPS ผมบอกว่า จอดนิ่งนานเกินไปแล้วนะครับว่า โอ้ แบบนี้นะครับก็อย่างนี้เลยไปไหนไม่ได้เลี่ยงกันไม่ได้ลงสายใต้ 80-90% ก็จะใช้เส้นพระราม2นะครับ แต่ว่ามันก็ด้วยการติดมันก็ไม่ได้ติดแต่ขาออกนะบางทีผมเห็นมันติดขาเข้าด้วยนะในบางครั้ง ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นกลางคืนเนาะกลางวันก็จะติดธรรมดานิดๆหน่อยๆกลางคืนนี่จะติดนิ่งๆแบบนี้เลยนะเพราะว่าผมว่าการบริหารจัดการทางเนี่ยผิดพลาดนะผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมันน่าจะมีการประชาสัมพันธ์ที่ดีและวางแผนที่ดี กว่านี้นะครับก็เอาง่ายๆอ่ะเขาเล่นกันยาหน้าพระราม2มาบางพลีสุขสวัสดิ์มาลงพระราม2เลี้ยวสมุทรสาครเลี้ยวไม่ได้ ทำไมไม่เปิดคือจะก่อสร้างหรือจะทำอะไรก็ช่างทำไมไม่เปิดสัก1เลน2เลนให้เขาไปได้ก่อนใช่ไหมหนึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้ แล้วก็วันนี้ใครวิ่ง เหมือนผมอ่ะใครวิ่งวันเดียวกับผมจะรู้แล้วพอจะเลี้ยวมาพระราม2เอ้ยเลี้ยวพระราม2ไม่ได้ใช่ไหมวิ่งไปเข้าเอกชัยบางบอนเอกชัยบางบอนเสร็จ มันก็จะมาโผล่เส้นพระราม2ก็ไปไม่ได้อีกก็ต้องเลี้ยวเข้ากรุงเทพแล้วก็ไปกลับรถมานะ แล้วพอไอ้กลับรถมาก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็เดี๋ยวก็ไปแบบสบายชิวๆไม่ใช่ติดอยู่เนี่ย โอ้ย ก็ยังกระดึบกระดึบอยู่นะครับก็สภาพอยู่ประมาณนี้แหละไม่ได้ไปไหนนะ ก็วิ่งไปวิ่งมาก็เบียดกันอยู่เลนเดียวครับอยู่เลนเดียวแล้วก็ตรงไปน่าจะกลับรถบ้านแพ้วแหละนะครับตรงนี้นะเหมือนเดิม ผมเคยเป็นแบบนี้แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งวันที่ไปราชบุรีก็จะประมาณนี้แหละปิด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 จนถึงตรงเนี้ยเนี่ยก่อนที่จะกลับรถบ้านแพ้วนะครับก็จะให้เบี่ยงเข้าทางใน นะครับแล้วก็วิ่งไปได้ นี่ตรงนี้ เขาดูเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะผมเข้าใจว่ามันสามารถแบ่งช่องทางได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าเขาเอาสะดวกเขาเนาะ นู่นปิดเบิดเลย ก็ไม่ยัง ถ้าจะวิ่งมาสังเกตดูไม่มีอะไรเลยนะเอาสะดวกของการทำงานนะครับ แล้วก็รถก็เป็นอย่างเงี้ยติดนะครับใช้เวลาใช้คำว่าติดหลายชั่วโมงเลยนะเพื่อนๆมันไม่ได้ติดแป๊บเดียวนะ ติดหลายชั่วโมงเลยนะมันไม่ได้แป๊บเดียวไง มันติดนานมากนะเพื่อนๆก็ตั้งแต่กี่ทุ่มอะวิ่งออกมา4 ทุ่มประมาณ2 ชั่วโมงกว่าได้นะประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเริ่มเรานับเริ่มตั้งแต่หยุดนิ่งนะไอตอนที่วิ่ง บางพีสุขสวัสดิ์มาลงพระราม2เนี่ยเรายังวิ่งได้เราไม่นับ พอแต่ กลับรถแล้วก็ข้าม ก่อนที่จะข้ามติดมาตั้งแต่ก่อนที่จะข้ามแม่น้ำนะครับติดตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรวะตรงนั้นมหาชัย เมืองใหม่นะครับเริ่มติดตั้งแต่มหาชัยเมืองใหม่ติดมาวิ่งขนานมาเรื่อยๆนะครับปิดมาปิดทางหลักมาตลอดนะครับ แล้วก็จนมาถึงตรงที่จะกลับรถบ้านแพ้ว นะครับเขาก็ให้วิ่งขนานมาแล้วก็บีบจนเหลือเลนเดียวนะครับซึ่งทางหลักแบบนี้มันจริงๆมันไม่น่าจะอยู่เลนเดียวมันน่าจะให้วิ่งสัก2เลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอมาถึง ก่อนที่จะกลับรถบ้านแพ้วก็จะมีตัดเบี่ยงให้เข้าทางหลักนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับที่ใช้เส้นทางตรงนี้เราจะต้องเจอแบบนี้อีกนานเท่าไหร่นะครับแล้วก็ฝากถึงพี่ๆที่ทำถนนหรือคนจัดการ บริหารจัดการการจราจรด้วยนะพี่ ปิดยังไงก็ให้มันวิ่งได้สัก2เลน3เลนหรือยังไงตกลงกันก่อนว่าจะลงจะให้ออกพระราม2หรือจะให้ออกเข้าเอกชัยหรือยังไงออกเอกชัยมาทำไมไม่ให้เลี้ยวขวาเลยทำไมต้องวิ่งกลับเข้าไปกรุงเทพแล้วกลับรถไปโอ้โหมาคิดก่อนนะเพื่อนๆแล้วเวลารถติดมาดูด้วยนะครับว่ามันติดยังไงเพราะอะไรเราจะได้แก้ปัญหาไม่ใช่ว่า ปล่อยลอยเพช่างมันช่างของคนขับรถไปแบบนี้ไม่โอเคนะเจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาพาบรรทุกมาบ่นแค่นี้แหละเจอกันคลิปหน้ากับถนนพระราม2อยากเมนจนเมียเปรปว
บัดคนตัวทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่ไปรอหาแดงเราบัดคนตัวทั้งอายผู้ใครตีตาบอดพวกมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาลำเซ็ตเขาไว้บ่ทันใจ